เจ็ดสีแล้วเลยบ่กิน
เออ เราเราแย่งเนี่ยเราเป็น
แม่น
บีอมเราเป็นซ่อมบางหมากไว้อยู่
โอ้ยขันหมากเขาเข่าฮอตเรียบร้อยแล้วเสียตีอยู่แล้ว
เออเจ็ดสีพู้นแหล้วเดี๋ยวลองมากินเบิ่งดูลุย
มึงต่อยคือกูดิ อย่าต่ออย่าต่อ
ต่อหัว
โอ้ยเกลียดเลยบาดเนี่ยปันนันเว้าต่อวันนี้บ่ต้องต่อวางมา
เกลียดเลย
เนี่ย
ปั๊บ
ไหมปุ่มไหมปุ่มเจ๊
เกลียดเลยว่ะ
มีสามให้ออกก่อน
โอ้ย
ต่อขึ้นไปรถ
ตาย ต่อขึ้นเลยเนาะ
โอ้ยปางนึงแม่
หมายหนึงแม่ปึ๊ดขึ้นมาพี่แม่ไม่ใช่
เนี่ย
เออ
อืม
เอานี่ละบาท
อ้าวรับเขาพอดีกว่า
เขารถแทงเขารถต่อไปเบิดอ่ะ
ขึ้นมากับต่อต่อ
หลังที่ปุ่ม
หืมหมุนนี่เล่บ่
หมุนนี่เล่บ่บาดนี้ขึ้นมาเนี่ยต่อยที่แย่สองนะบาดนี้ เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
ขึ้นไปพูด
รถเทียนอย่างว่าเนี่ย
สี่สามมันแหล้ว
สามแล้ว
สามห้ามึงเอ้ย
มัน
ไล่กินก้อนหวา
ต่อขึ้นไปนั่นน่ะ
ต่อขึ้นนี่บ่
เออต่อขึ้นเขามุมน่ะบ่ให้เขากินสามนั่นน่ะ
อืม
เออ
เออ
เสียสามเสียสี่บ่
อืม
นี่ต้องปรมาจารย์โพด
เขากิน
มานี่เขาก็กินอยู่แล้วเขาไล่
ที่ทางไหนเดี๋ยวเนี่ย
กินพี่ได้ป่ะเนี่ย
อยู่แล้ว แต่ว่าเขาไล่เพื่อเขาไล่ก่อนหรือมานี่ก่อน
กินพี่เหรอ
อ่า มานี่ก็มานี่ปึ๊บก็มานี่
เบิดตัวอย่าง
ทั้งหมดทั้ง
เอายังมานี่
นี่เฮา
เออให้เขามานั่นน่ะเขาก็แทรกนี่เอา
เนี่ยพี่ส่วนนั้น
โอ้หลบปาน
เขาก็ไปจ้างเขาน่ะตัวหนึง
สอนปานเด็กหน่อยเนาะโอ
โอ้
ย้
ย
โคตรโคตรคือบ่ออกไปนั่งอยู่ข้างนอกโว้เนี่ยเขาสอน้คักปาน
โอ ยก็บอกข้างนอกอาจารย์ร่วมก็ได้เฮ้
โอ ย
บ่คักหลายเนาะ
ยบอกข้างในเหรอ
หมากหนักบ่มีแล้วแน่นบ่น่ะกินไปตัวหนึง
ขัดในที่เพิ่นเมาอ่ะ
นั่นบ่เท่ มันบ่เท่
หมากเปิดดากเบิดแล้วแล้วให้เฮ็ดจังได๋อะมีแต่หมากสู้แล้ว
มันบ่เท่
เป็นยังของเขายังแบบนี้เนี่ย
อาตาเออตาอามก็เอาขึ้นมานี่แม่นบ่ล่ะ เอาขึ้นมานี่เพื่อเขาเปิดนั่นออก
บ่ต้องสังเวยเฮาอยู่
อ่านกิน
นั่น
เขาก็จ้างคือกันล่ะ <laughs> บ่แม่นแต่เขาบ่จ้าง
จ้างเลยแหล้วเนาะเดี๋ยว
เอาจ้าง
จ้างจ้างยังไม่ได้เขาวัดไปยัง
โอ้คือบ่จ้างของคุณวะ
เข้าบ่ได้อีก
เขาได้
เขาตาเน่าอ่ะ
ไปก่อนเฮา
เอา
คือพวกเขาตายที่เพราะเขากินพี่ครับผม
ฮะ
เพราะเขากินพี่แล้ว
ให้เรากินโลดเราอยากเพียงแต่เราบ่อยาก
อยากอีหลี
ลาเร็วว่ะ
ไผสิไปเข้ากินตอนไหนเว้ยจ้องที่ขาฮอดเขาน่าเกลียดชิบหายเลย
แม่มแพ้ได้เบิ่งกลายเป็นแพ้ได้หมากก็
นี่ให้เขาจับกลางรถเออจังไรก็ต้องเสียอยู่แล้ว
เล่ากันจับมากลางกันละ
โอ้ยจะมากลางเขาก็สลับดอกฮอดก็ตายดูเนาะ
เนี่ย
ก็ให้เขาถ่าจับไง
ตัวให้ทานจับอยู่นี่
รับดอกมันก็คุ้มนี่แหละมันกินกลับคืนอีกรอบหนึ่ง
เอาไปเอามาเรียนมาฮอดกับปานมาโรงเรียนหาผู้นั้นผู้นี้บอก
พุ่นอ่ะโอ้ได้ดีเพิ่นเนาะ
โอ้ย
แล้วโรงเรียนผู้มาให้บอกกันได้
เอ๊ะ
ปัด AI มันเนี่ย
นั่น
โว้ยยังบ่ได้เลยวะเนี่ยลุกผู้หนึงลุกผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา อ่ะกินเลยเด้อ
มันมีตาแล้ว เออให้เขากินกลับ
ฮอตจะตาย
เดี๋ยวของจริง
เขาออกมา
ยังไม่ยอมมาสามสองเลยนี่
ฮะ
อืม
สามสองเลยนี่
เป็นฮอตเนี่ย
เอาคือเหลือสองวะ
เอาก็คอยกินฟรีหมดเลย
เป็นฮอตได้ไหมยัง
ฮอตเด้
ฮอตเด้อาจารย์ว่ามานี่ฮอตเด้
ฮอตเด้นี่
เป็นฮอตเด้เนี่ย
เป็นฮอตเด้นั่นเป็น
ฮอตเด้
เดือนในสามสิบสองตาบุญเนี่ยเพิ่นว่า
ฮอตเด้
ที่เดินพลาดเด้อะ
มันยอมมาว่าสู้จนตัวตาย
ไม่ยอมอ่ะ
อืม
ไม่ยอมเนี่ยฮอตเด้
ฮอตเด้
เห็น
หมดมุมยางหมดแล้วเจ้าจังสิจำนนเลย
เนี่ยบ่มียอม
ตั้งมาซะ
เสียเวลาวะเอามา
ว่ามึงเบิ่งอ่ะเอาว่ามึงเรียนนะเรียนนะครูให้เรียนกับเพื่อนเพิ่นเครียดว่ะ
ได้ก่ออาจารย์ว่าหันเป็นแย่งได้ก่อฮะ
มึงจะว่าบักปากแปรมึง มึงแรงตัวตอนบอกผู้นั่นบอกผู้นี่บัดย่ามลงเองกูว่า
เออ เดี๋ยวระดับความลงมา
อย่ามาบ่
โอ้ย
เองคิดสูตรเลยนะไอ้เนาะ
เบิ้งเสียดในเบิ้งนี่
คิด
นี่
นี่
สูตรสามเลยวันนี้
การไปคุยอ่ะ
นี่
จำพ่อเขาลุ่มเลยเนาะ
นี่
เวลาดาดาแล้ว
เก่งอ่ะ
ลุ่มกับมาโลดบ่ย่านดอก
คิดสูตรเราเนี่ยเดี๋ยว เขาเวียนแล้วเนี่ย
ตาอย่างเดียวเลย
ยางปุ๊บปุ๊บเขาเวียนเลย
เต้น
กับแฟนจะตามอ่ะ
นานเต้น
โอ้ยหน่อยเวลาแห้งหน่อย
เออเต้นอีกแล้วเนาะ
นั่น เดี๋ยวมาเรียน
ตอนสูตรรูปเราได้
เดี๋ยวไปยี่ว่าแล้วไม่ได้คิดคือพี่อ้ำดอกนา
เออ
เสียเวลาแล้ววะ
เรียนก็บอกวมคือบ่ได้กินว่าการพ่อ
นั่นนั่นนั่น
เรียนก็บอกวมคือบ่ได้กินอย่างเรียนเท่ามันคิดดีเด้อ
เออ
เอ้ยเรายานเนาะ
เก็บว่าบ่ไปย่างสามบาทฮอดหน้าฮอดกักหมดแล้ววะ
กินนี่
ย่านหยัง
ต้องคิดเองยุ่งยาก
กินไว้
พูด
แล้ววะ
กินฟรี
เลยกินพี่
พูดไว้กินพี่เนี่ยเออ
ไม่เล่นโดนหยังเนาะไอ้เนาะเกมนั้น
หืมไม่เก่งบาทว่างั้นก็บอกผู้อื่นเนี่ย สอนเนี่ยแค่
ไป
อืมกินซะแรกอย่างเดียว
เปิดกิน
ใส่
ใส่
ใส่นี่เด้นี่เด้เออเออเออ
ใส่ ใส่
คือเปลี่ยนโจโลอยู่
บาทเนี่ย
ก็เป็นอย่างสี่เอาไปให้
บัดนี้เด้
กินมาไงเออ
เขากิน เขาจอมลงทุนอยู่แล้วเขาหัน
เออ
ยังลงไปซะ
ไปเขา
ลงทุนบ่มีผลลัพธ์อีกแล้วขาดทุนได้เนี่ยอืม
ขึ้นไปดักไว้อีกนี่แหล้ว
อืม
เขากิน
เนี่ยโอ้ยเอาแรก
เฮ้ย
นี่คือเสะเลี้ยวได้เลยสองรถหืมเป็นไหนแบบเนี่ย
เน่งเน่งคิดอยู่
เขาฮัด
ต้องไปโรงเรียนบ่
เออ ขอลายใจดีมันว่าอืม
ไปสองแหม
เมื่อวานน่ะตามันเรียนน่ะคือกันกันเนี่ยเนี่ย
โอ้บ่ไปดอกไปพี่ดีวะ
กินไหน
เขาฮอตปุ่น
แล้วดาบ
จับดานเนี่ยจับดานเนี่ยสอนจับเมียสองเอา
โอ้ย เขาเห็นสิกินสองเขาอีพออีแม่
ไม่ยอมแล้วมากิน
มันเห็นจนมันขี้ข้าเห็นหรอกตะแหลมจนนอนตัวเหลงกลัวบ่ได้มีหยังเลยกูว่า
ไปเฮา
ไปไม่ใช่จอบเขาฮัด
ยังไง
กินไหม
เอาฮอตเลย
กินไหม
เขาฮัดเออใจเย็น
โอ้ยสิกินสองว่าเอาฮอตปิดก่อนเอาฮอตปิดไปก่อน
กินสองแล้ว
เขากินสอง
อ้า
เออ
ว
เอาแม่ฮอตมันไปใส่นี่ครั้งบันนี้เอามานี่ฮอตมา
โอ้ยยางจังสิบ่เอา
เฮ้ยคนละตาคนละตา
อย่าไปยางจังสั้น
คือแนวเล่นบ่หำพุ่นกองซ้ายพุ่น
เอาอืมเอา
ว่า เออเอา
รับกินกับกินสองนะ
สองคือเอางอกันไป
โม่ขึ้นสองกินสองนะ
งอกันไปเนี่ยงอกันไปไปยี่นั่นแล้ว
เอา
เออโอ้ยเนี่ยเป็นจังไดสอนไปโรงเรียนบ่
โอ้สี่สอง
อ่าสี่สองไหม
มีฮอตอยู่ มีฮอตอยู่
เออ
โอ้ยอม
เออ
มีฮอตด้วยล่ะ
สี่สองสี่สองไม่เอาเลย
ไอ้ผู้เฒ่าไอ้ผู้เฒ่า
หัวแต่ตาเดียว
เออเอามาแต่เดียวนี่
มันมา
ตาเดียว
ละ
อุ้ยมวยดีเขาบตีดงยกแรง
เออเนาะ
อืมปีที่ห้าบ่
เอ้ย
ตียกหาหมดแล้วนับคะแนน
แทงเขาสองเทียก็ชนะแล้วไปยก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  ผมคือขักนะยันหัว
กิน
บ่กิน
ก็มากินวะ
บ่ที่
บ่เทอีกแล้ว
ไปทางนี้กันนะฮะ
ไปเนี่ย
เสร็จของนี้
ไปแต่แจ้งเขาอ่ะยกหาตัวเนี่ยมุ่เนี่ย
ปล่อยเลยบ่บ่
นะ
บ่ได้ไปนี่ก่อน นี่สอง
แม่
เอาโอ้ยว่าเจ็ดสองเขา
เจอเจอพ่อใหญ่เหลี่ยมเข้าไปแล้ววันนี้
เห็นของเขาบ่ทันแล้ว
พี่ได้ขนาดนี้แม่
ว่าเจ็ดสองเขาห้ามัน
กินอีกกินอีกกินตัว
สูตรอีกแล้ว
ฮะ
กินกินกินนี่นี่กินตัวนี้
จับกินนะจับกินดากเลย
หิวหิวหลอดไปไงเออ
หิวบ่
หิวหิว
เอ้าหิวหิว
โจมตัวนั้น
กิน
กินอีก
อืม
นี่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 
มันก็หลับขาบแต่ว่า
นี่ไปใส่เดี๋ยวนี้ห่วยว่าบ่คิดเดี๋ยวนี้
หนีสิ
บ้านนี้ดอกทายเป็นเขาหันรอด
เออเขาฮอนไปรถ
อืม
กิน
เขาบ่ได้แล้ว
ออกมาล่อมันอยู่นี่เนาะ
ยังได้อยู่สามหมากเลย
เหมือนหมายาง
หมากมีแต่
นี่ยังอ่ะ
แล้วเหมือนหมายางแล้ว
มีแต่ยางหลายผู้บ่ยางเนาะ
เดินอยู่หันละ
เป็นแต่หด
เดินอยู่หันละ
ท่านเขาฮอตไป
โอ้ยบาปโพดนี่สิก็ได้อืมเป็นทีรีบอแบบ
ผมแกะให้กินไหมผมแกะให้ไหม
ไปเอาทางนี้
ทำไปโรงเรียนวะ
อืม ไปเอาทางนี้
กินมาโลดไปยังนี่เนี่ยอืม
เพราะเขากินสองเลย
อืม
เข้าของมัน
โอ้สุดครับเบิดหอดหมางยางยานเลี้ยหมางหนึงอยู่เลยเนี่ยรวมรถนะไปตีปีนะ
บ่ได้อ่าปล่อยแล้ว อืมเอาอันนี้ฮะ
โดนจ่อย โอ้ย
แต่เขาฮอตกันยังดีก่อนสิโลกมันวะเออ
ฮะบาดนี้
แต่เขาว่าบ่ถึงฮอต
อืมตำบ่ยีเหลี่ยม นั่น มาดีละฮะ
กินเตี๋ยวมาเตี๋ยว
คอยบุกทางนี้ได้บาดนี้
ไม่สิเห็นฮอตไว้แท้ว่า
ง่วยเห็นว่านั่นนั่นนั่นย่านย่าน
เออเริ่มยากแล้ว
ไปนี่จะเป็นหยังนี่นั่นนั่น
บอมบอมมึงมึงอยากได้เขาฮอตบอยบอยบอย
เอาแล้วอาจารย์บวชมาอีกแล้ว
กูบอกให้
อืมบ่บ่
แย่นี่ แย่นี่พ่อแล้วก็แย่นี่
มันบ่ที่ มันบ่ที่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันบ่ที่
บ่ที่บ่ที่
มันบ่เท่
เอาปกตินะมึงห้ามเอานะเออมึงห้ามเอานะ
อ่า
เอ
เอานี่ก่อนวะ
โมสาม
นั่นนั่นก็บอกว่าห้ามเอาแล้วห้ามเอาแล้ว
บ่ได้ เอาก็กินพี่เด้อ
ไม่ใช่แหลมคิดนักเหรอเห็น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮา
เออห้ามเอานะ
ว่ากับพี่พุ่งอ่ะ
อันนี้เฮาเล่นเดี๋ยวก็สิว่ามีเป็นน้ำคนบอก
เออ
เฮ้ย
เออยานเขาสิว่าเป็นมาโรงเรียนวะ
แม่นสมาโรงเรียนบ่ได้นี่ถ้าผู้นั้นบอกผู้นี้บอกหามมึงเอาเงินไปโรงเรียนนั่นว่าซั่น
ว่ามันบ่เอาว่ามันเอาเอาแล้ว
เนาะโอเค
เมื่อที่เดียว
เพิ่นบ่เท่
เย้มาเดี๋ยว
เอาเอาห้ามเอานะห้ามเอา
ปัตตานีบ่อันนี้เอาแล้ว
หามเอานะ
เอาแล้ว
โอ้บ่ได้ห้ามเอา
หามเอาแล้ว
บ่
เออบ่เอานะเออ
มันบ่เท่
มันมาเฮมาเฮ
บ่ที่
มาเฮาช่วงนี้เขาก็กินพี่ตัวเจ้าก็ได้เนาะ
ต่อกันเท่าอ่ะ
ฮะ
เขาต่อก่อนแบ่ง
เอารถเนาะ
เอารถ
ล่อตามมันว่าดอก
มั่งเออเดี๋ยวเพิ่นสิเอาคือยังอาจารย์พูดว่าเออ
ก็แต่งก็แต่งเอาละวะอยากได้ก็แต่งเอาละวะ
มามาโลด
เขากินมัน
เอากิน
ข่อยมาสิไปยาน
ไป
อืม
เกี่ยวกันไปไปเขาฮอตรวม
ไปเข้าฮอดของเขา
ต่อใส่ครับ
เขากิน
เอาอะไรกินเลย
ไปกับวัดคือกันมังนั่นน่ะ
ไปฮะไปฮะ
เอาคือบ่เขากินเลย
โอ้เดี๋ยวว่า
กินบางนี้
ตายพี่แล้วตัวหนึงอ่ะ
กินคอมัน
โอ้โหเป็นได้ไหนบาทเนี่ย
ปิดปิด
ไปลง
มวยมวยมันแพ้ทางกันคือกุหลาบดำกับตะวัน
ปิดโดนสอง
กินมัมโอ้
ฉาย
เออ
ยห้องแห้งไหลไปเหรอ
เขาฮอตมาได้อีก
ของฮอตบ่ได้เลยวะ
คือว่าเข้าไว้หรอ
กินอีก
เอามาขาฮอตมันนี่ไปกินไป
มอน
ไปนี่ฮะ
เอามาไปเลยเลียนไปเลียนมากันนะมากะฮอตเดียว
พอเสร็จเลยมาพี่เลยมาสู้กันเลยมาสู้กัน
เออ
คือมันกักไว้
บัดนี้เปิ้นมา มาครับ
กินแล้ว
ยังยัง
คือมันกักไว้
มันยังอ่ะ
ยังยัง
คือมันขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มันไปใส่บ่ได้มันขับเป็นกันตายมันนี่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 
เอา
อ้าว
เอาแบ่งกันเล่น
อ๋อเฮาก็บ่ได้
ให้อุดฮอตเจ้าของบ่
อุดฮอตเจ้าของไหม
เออ
เนาะสงสารมันไป
ให้กินอุดฮอตไว้เลยให้กินอุดฮอตไว้
เออ
อุดฮอตเจ้าของเลย
ให้กินอุดฮอตไว้เอออุดกันไว้เลย
โอ้โหเอ็นอะไรมาเนี่ย
เฮ็ดไปตัวเจ็บตัวแดดเนาะ
โอ้ยเบิดเวลาซ้ำเว้ย
จมเลย
เออบ่ได้แก้ซ้ำ
โอ้ยเห็นยัง
ป่ามันว่ะทางเดือดเลยเว้ย
เกินมาอีกยังก็ยังนั่น
ทรมานกันคักจังอะ